สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ครูวินัยพาไปดูนะฮะก็จะพามาชมบรรยากาศมุมสูงของบ้านค้อตานีนะครับผมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เป็นบ้านเกิดของครูวินัยเองนะครับ จะเห็นว่าสภาพแวดล้อมนั้นก็นี่เลยฮะรอบๆก็เต็มไปด้วยท้องนานะครับผมส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับผมก็ทำนาซะส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็น นาปีนะครับ นาปรังก็ทำได้แล้วตอนนี้นะครับ สภาพพื้นที่ของหมู่บ้านนี่ครับผมหมู่บ้านชื่อว่าบ้านค้อตานีนะครับหมู่แปดนะครับผมนี่นะฮะ นี่คือมุมสูงนะฮะในช่วงเย็นๆนะครับผมจะเห็นว่าก็มีความเจริญแล้วนะฮะมีไฟทางนะครับโอ้ตรงนั้นมีไฟแสงสว่างแวบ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 ขึ้นมาอ่าน่าจะเป็นช่างครับผมเขาออกเหล็กอยู่นะครับผมนี่เลยนะครับนี่ก็เป็นบ้าน เกิดของครูวินัยเองนะครับผมบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้มุมสูงแบบนี้นะครับบริเวณนี้ก็คือเป็นบ้าน ของน้องสาวนะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นคลินิกนะครับน้องน้ำอิงนะครับการพยาบาลนะตรงนี้นะฮะ หมู่แปดนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านของอานะครับนะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของพ่อนะครับนะสมัยก่อนนะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับผม ถนนเส้นนี้นะฮะครูวินัยเกิดมาก็เจอเลยนะครับผมนะตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นดินแดงอยู่เลยนะฮะนะก็เคยได้ช่วยเขาทำถนนด้วยนะครับผม <laughs> ช่วงนั้นเขาก็มาเทดินกลางคืนนะครับเป็นกองดินนะฮะสีแดงๆอยู่เราก็ไปเล่นเราก็ไปช่วยเขาทำนะฮะนี่ฮะบรรยากาศนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นที่ครูวินัยจะต้องปั่นจักรยานไปที่โรงเรียนกันทรอมวิทยาคมนะครับผมเป็นระยะทาง นะฮะเส้นนี้เลยเส้นนี้เลยฮะและตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของอานะครับนี่เขาทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับผมทำสวนทุเรียนด้วยมะพร้าวด้วยนะครับเลี้ยงปลาด้วยนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีเคยทำคลิปลงไปแล้วนะฮะนะครับเป็นบ้านของอาจินนะครับผม เนี่ยนะฮะก็คือในช่วงเย็นๆนะครับ ถนนเส้นนี้นะฮะก็คือเส้นทางที่คุณครูวินัยจะต้องปั่นจักรยานกับเพื่อนๆนะฮะไปเรียนนะฮะไปกลับร่วมสิบกว่ากิโลนะครับผมนี่แหละฮะตอนนี้ก็พัฒนาแล้วนะครับผมเป็นถนนลาดยาง นะครับจะสังเกตเห็นว่ารอบๆนี้ก็จะเป็น ท้องนานะครับผมท้องนาตอนนี้ก็ข้าวเขียวขจีกันเลยนะครับบางที่บางเจ้าก็ได้เกี่ยวกันแล้วนะครับผมนี่ฮะบรรยากาศ ยามค่ำคืน เย็นๆโพเพโพเพหน่อยนะครับผมช่วงนี้ นี่ฮะแม่ ก็อยากจะนำเสนอนะครับ เพราะครูวินัยพาไปดูนะฮะชอบนำเสนอ <laughs> วันนี้ได้โดรนนะฮะบินสูงๆให้เห็นภาพมุมสูงนี่เลยนะฮะนี่ก็บ้าน น้องสาวนะครับผม น้ำอิงการพยาบาลนะครับเป็นคลินิกนะครับผมอ่านี่ครับ อ่ะบรรยากาศเย็นๆนะครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ บ้านค้อตานีนะครับอ่า ตรงไหนที่อยู่ติดถนนก็จะมีบ้านเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะมีถนนที่จะไปสู่ทุ่งนานะครับท้องนาต่างๆดูธรรมชาติครับน่าอยู่ครับผม ครับผมนี่ก็คือ ช่วงเย็นๆโพล้เพล้โพล้เพล้นะครับผมของ บ้านค้อตานีนะครับโอ้โหฮะมุมสูงนะครับนี่ฮะมีภูเขาไฟด้วยนะครับนี่อำเภอขุนหาญมีภูเขาไฟด้วยนะครับทุกคนนี่ฮะเขาเรียกว่าพนมกบานะครับ <laughs> ภาษาไทยเขาเรียกว่าภูฝ้ายนะฮะภูฝ้ายนี่เลยนี่เลยนะฮะโอเคครับเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วนะฮะแล้วก็มีทุเรียนภูเขาไฟด้วยศรีสะเกษเนี่ยนะครับก็เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะฮะของภูเขาไฟนะทุเรียนภูเขาไฟนะฮะนี่ก็บรรยากาศของบ้านค้อตานีนะฮะเย็นๆในช่วงโพล้เพล้โพล้เพล้แบบนี้ฮะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับครูวินัยพาไปดูวันนี้กับหมู่บ้านค้อตานีบ้านเกิดครูวินัยนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะอ่าบันทึกความทรงจำไว้หน่อยนานๆกลับมาทีบรรยากาศดีมากๆครับผมขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับครูวินัยพาไปดู สวัสดีครับ